ทำงานอยู่ที่ไหน ผมทำงานอยู่พระรามเก้า
สาขาอะไรนะ
สาขาสมุทรอะค่ะ
ก็สอบได้ เพราะยังไงมันเป็นบัตรเรา
ก็แนวทางทุกแบงค์น่าจะเหมือนกัน แต่ว่าตรงเนี้ย ผมยังให้รายละเอียดไม่ได้นะครับ แต่ว่าต้องรอให้ผู้กำกับเป็นผู้แถลงเพราะว่า
ตกลงได้ข้อสรุปแล้วครับว่าเหตุเกิดเนี่ยเกิดที่ตู้แบงก์กรุงเทพ ซึ่งเป็นตึกข้างตึกโรเล็กซ์ที่ตึกอพอลโลตรงเซเว่น
ค่ะ พฤติการคือยังไง
คือมีการเอา skimmer ไปใส่ไว้ ตัว skimmer เนี่ยเป็นตัวที่ว่ามันพอเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะดูดข้อมูลเราหมดเลยว่าบัตรเหมือนที่แบงก์มีข้อมูลเราในบัตรแม่เหล็กข้างหลังนะ แล้วเวลาเรากดมาสี่ตัวเนี่ยมันจะมีอยู่ที่แป้นพิมพ์มันจะมีครอบไว้
แล้วอายัดขออายัดบัญชี
ก็ แจ้งแบงก์เลยครับ
แจ้งแบงค์
ครับ เรื่องแจ้งตำรวจเลยครับ เดี๋ยวผมว่ามันไม่มีเสียงพูดนะครับ
แต่เป้าหมายไปที่กดจากตู้ยูเครน
ไม่ตู้ที่ไปกดมันก็เกิดที่ยูเครน